อ่านักเรียนสวัสดีครับในคาบนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองดูคลิปการสอนของครูแล้วกันนะครับก็คือเราจะพูดถึงเรื่องระดับภาษานะครับเราเรียนรอห้องอื่นก่อนตอนนี้ห้องอื่นเขากำลังสอบซ่อมเรื่องอ่ากาเพชมเครื่องคาวหวานแต่ห้องเราเนี่ย สอบได้คะแนนกันเยอะหลายคนก็เลยไม่ตกต้องถึงขั้นซ่อมแบบทั้งห้องนะครับก็เลยเรียนเพื่อรอเพื่อนก่อนจะได้ไปพร้อมๆกันอ่าวันนี้ครูก็จะพูดคร่าวๆพอให้เราได้ได้ทราบเนื้อหาไว้ก่อนนะครับว่าระดับภาษาคืออะไรระดับภาษาคือคำว่ากาลเทศะนั่นเองกาลเทศะในการใช้ภาษาก็คือระดับภาษานั่นแหละใช่ไหมเวลาเราจะพูดภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปเนี่ยนะครับเราต้องดูระดับดูอะไรล่ะดูบุคคลที่เราจะพูดด้วยนะครับถ้าบุคคลคนนั้นเป็นพระเราก็ต้องพูดอีกระดับหนึ่งบุคคลคนนั้นเป็น เชื้อเจ้าชาวกษัตริย์เราก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งบุคคลคนนั้นเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องพูดอีกแบบอีกแบบหนึ่งเป็นพ่อแม่ก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าระดับภาษาหรือภาษามันมีระดับใช่ไหมครับเราจะไปบอกพระว่าโอ้หลวงพ่อแดกๆไปเถอะอาหารได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อฉันไปเถอะครับอาหารเห็นไหมฉันต้องใช้กับพระและอย่างนี้เป็นต้นนะครับประมาณนี้หรือเราจะพูดกับเพื่อนยังไงจะบอกเออเนี่ยแหมมีอาหารมาเยอะแยะแล้วฉันเตรียมมาประเคนกันแล้วเชิญแกฉันตามใจเลยซึ่งมันใช่ไหมมันไม่ใช่เพราะเพื่อนเราไม่ใช่พระใช่ไหมครับประเคนก็ใช้กับพระอย่างนี้เป็นต้นแต่เราเป็นถ้อยคำเป็นประชดประชันอย่างนี้เป็นต้นนั่นก็คือเป็นภาษาระดับสนทนาหรือภาษาแบบไม่เป็นทางการนะครับถ้าพูดกันแล้วเนี่ยภาษาระดับภาษาเนี่ยนี่ลูกแบ่งออกเป็นสองประเภทคือภาษาแบบเป็นทางการกับภาษาแบบไม่เป็นทางการนะครับคือภาษาแบบเป็นทางการกับไม่เป็นทางการแค่นั้นส่วนไอ้เป็นทางการจะไปแบ่งอะไรค่อยว่ากันส่วนแบบไม่เป็นทางการจะไปแบ่งอะไรอีกก็ค่อยว่ากันนะครับอ่ะแต่ให้หนูรู้ไว้ก่อนว่าภาษาแบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆคือภาษาแบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการนะครับทีนี้ไอ้ไหมในแบบทางการนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างภาษาระดับพิธีการซึ่งเรายังไม่ต้องใช้หรอกเพราะเราไม่ได้ไปเป็นพิธีกรหรือไปเป็นงานใหญ่ๆอย่างนั้นแน่นะครับภาษาระดับทางการอันนี้เราใช้ใช้ตอนไหนใช้ตอนเป็นภาษาเขียนเออดังนั้นภาษาเขียนจึงจัดเป็นภาษาระดับทางการไงลูกเห็นไหมเวลาเราเขียนหนังสือทำการบ้านส่งครูต้องใช้ภาษาเขียนจะใช้ภาษาพูดไม่ได้ถ้าใช้ที่ครูเคยบอกว่าต้องใส่เครื่องหมายคำพูดเช่นครูให้เขียนเรียงความเขียนบรรยายอะไรเงี้ยนักเรียนต้องเปลี่ยนให้เป็นลักษณะภาษาเขียนหรือเขียนจดหมายลาครูลาอะไรที่เคยสอนไปเห็นไหมครับเราก็ต้องใช้ภาษาเขียนดังนั้นภาษาเขียนจึงจัดอยู่ในภาษาระดับไหนลูกระดับทางการ ส่วนภาษาพูดนะครับภาษาพูดภาษาสนทนาจัดอยู่ในไหนอยู่ในภาษาแบบไม่เป็นทางการนะครับนี่เห็นไหมภาษาแบบเป็นทางการกับไม่เป็นทางการดังนั้นภาษาพูดจัดอยู่ในภาษาแบบไม่เป็นทางการหรือเรียกอย่างว่าภาษาระดับกันเองหรือภาษาระดับปากหรือเรียกภาษาปากนั่นเองลูกคำแสลง นะครับคำต่ำคำหยาบคำด่าอยู่ในภาษาปากหรือระดับกันเองทั้งนั้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยอ่ะดูอันนี้ดูอันนี้นะครับการเปรียบเทียบภาษาพูดกับภาษาเขียนนะครับภาษาพูดเป็นภาษาเฉพาะกลุ่มเฉพาะวัยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงคำพูดอยู่เสมออันนี้ของเก่ามากแล้วนะซึ่งสมัยใหม่เนี่ยเกิดภาษาพูดเยอะเลยที่โรงเรียนพูดกันนั่นแหละคำลำไยเอาลำไยมันก็เก่าไปแล้วลำไยที่แปลว่าลำคาญหรืออะไรล่ะพออย่างนี้คุณนึกไม่ออกแต่สมัยครูเนี่ยมีคำว่าวัยโจลูกวัยโจแปลว่าวัยรุ่นนั่นเองเห็นไหมเป็นพอเป็นภาษาเขียนเราจะเขียนวัยโจไม่ได้เราก็ต้องเขียนเป็นวัยรุ่นเจ๋ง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 เนี่ยเจ๋งเจ๋งก็แปลว่าเยี่ยมแปลว่าดีอย่างนั้นภาษาเขียนก็ต้องเป็นอะไรลูกดีเยี่ยมดีมากอย่างนี้เป็นต้นเดี้ยงเดี้ยงเนี่ยแปลว่าไม่ถึงกับตายนะลูกแปลว่าเจ็บอย่างหนักอย่างนี้เราก็ต้องแบบเดี้ยงก็คืออ่าเจ็บป่วยหรือว่าอ่ามีอาการหนักอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเนี่ยภาษาเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับภาษาพูดมักจะเป็นภาษาไทยแท้เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายแต่ภาษาเขียนมักเป็นบาลีสันสกฤตภาษาบาลีสันสกฤตก็คือพวกมีตัวการันตัวอะไรยากๆอ่ะเช่นอันในหลวงอย่างเงี้ยเราเรียกพระมหากษัตริย์ได้ว่าในหลวงได้เป็นภาษาพูดแต่พอเป็นภาษาเขียนเราก็ต้องเรียกว่าอะไรพระอ่าพระมหากษัตริย์ใช่ไหมกษัตริย์อย่างเงี้ยเขียนยากนะกสตตะอีเออเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้นผัวเมียอย่างเงี้ยนะครับเป็นภาษาบ้านเป็นภาษาชาวบ้านผัวเมียแต่เป็นเป็นภาษาเขียนเราจะเขียนว่าผัวเมียไม่ได้ต้องเขียนสามีภรรยาอย่างนี้เป็นต้นดาราหนังอย่างเงี้ยลูกหนังคำว่าหนังเนี่ยเป็นคำภาษาพูดก็ต้องเปลี่ยนเป็นดาราภาพยนตร์เห็นไหมเขามีตอรอกะยะอ่ายนเห็นไหมคำว่ายนเนี่ยตอรอกะรันเนี่ยเห็นไหมมีความมีความเขียนที่ยากขึ้นไปเราเรียกว่าเขียนด้วยภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ อ่ะต่อไปภาษาพูดมักเขียนและเปลี่ยนสระให้มีลักษณะสั้นลงนะอ่ะเช่นง่ายๆเลยมหาลัยอย่างเงี้ยลูกภาษาเขียนถ้าจะเขียนต้องเขียนเต็มว่ามหาวิทยาลัยเห็นไหมครับจริงอ่ะเปล่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเปล่าอย่างนี้ก็ผิดนะเปล่าต้องเขียนยังไงสระเอปอปาไม่เอ่อลอลิงไม่เอกสระอาใช่ไหมครับเปล่านะครับเป็นออกเสียงว่าเปล่าแต่นี่ออกเสียงว่าเปล่าใช่ไหมครับจริงต้องมีรอเรือแต่เวลาพอพูดอ่ะเราจะพูดแบบไม่มีอ่ะจริงอ่ะเปล่าอย่างนี้เป็นต้นหรือใช่ไหมไหมอย่างเงี้ยไม่มีต้องหอสระไอไม้มาลายหอหีบมอหมาใช่ไหมถ้าเป็นภาษาเขียนนะครับแต่เวลาเราออกเสียงเราออกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมได้หมดเลยมะก็ได้มะเออก็ได้เลิศอย่างเงี้ยนะครับจริงๆคือคำว่าเลิศรอลิงด้วยนะแต่เวลาออกเสียงใส่เป็นรอเรือซะงั้นแหละเลิศอย่างเงี้ยนี่เราจัดเป็นภาษาพูดซึ่งมันจะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งภาษาพูดเนี่ยมักจะเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศนะครับเช่นคำว่า over เองนี่เวอร์เกินเลยมาจากคำว่า over เห็นไหมครับมาภาษาพูดคือคำว่า over ภาษาเขียนก็ต้องเป็นอะไรล่ะแล้ว มากเกินไปอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม C เอากระดาษอันนี้เอารายงานหน้านี้ไป C ให้ครูที่มาจากคำว่า ซีหรอกภาษาเขียนจะต้องบอกอะไรลูกคัดลอกใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดิกอย่างเงี้ยลูกมาจากคำว่า dictionary ใช่ไหมเราพูดเป็นภาษาพูดว่าดิกจริงๆมันต้องเป็นอะไรภาษาเขียนพจนานุกรมใช่ไหมครับพจนานุกรมอย่างนี้เป็นต้นอ่าเรามาดูตรงนี้ข้อคำนึงในการใช้ระดับภาษาเห็นไหมครับข้อคำนึงในการใช้ระดับภาษา ใช้ภาษาพูดในภาษาเขียนคือการใช้ภาษาระดับภาษาปากหรือภาษาพูดปะปนกันไปเช่นปัจจุบันจังหวัดโคราชเป็นเมืองที่เจริญมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมจังหวัดโคราชเป็นการใช้ภาษาพูดกับภาษาเขียนปนกันไปเลยจังหวัดเนี่ยเราก็ฟังแล้วโคราชมันเป็นชื่อของจังหวัดอะไรนครราชสีมาใช่ไหมก็ต้องเขียนเป็นชื่อจังหวัดนครราชสีมาเลยจะมาเขียนเป็นโคราชเป็นภาษาพูดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับใช้คำต่างระดับอย่างนี้หลวงตาที่ชาวบ้านเคารพนับถือได้เสียชีวิตลงไปแล้วใช่ไหมต่างระดับคือท่านเป็นพระจะต้องใช้คำว่ามรณภาพเห็นไหมครับรถเมล์รถโดยสารประจำทางจอดรับผู้โดยสารตรงไปต้องเป็นรถโดยสารเห็นไหมรถโดยสารประจำทางเรายังเรียกว่าผู้โดยสารเลยไม่เรียกว่าคนขึ้นรถอย่างนี้เป็นต้นนะครับภาษาเกิดเป็นสองระดับอยู่หล่อนเป็นหญิงที่มีความองอาจไม่ไม่แพ้บุรุษอ่ะตรงนี้ใช้บุรุษดังนั้นตรงนี้ต้องใช้สุภาพสตรีใช่ไหมถ้าตรงนี้เป็นหญิงตรงนี้ก็ต้องใช้ชายอย่างนี้เป็นต้นคำต้องอยู่ในระดับเดียวกันนะครับเป็นต้นนะครับอ่า ไม่ใช้ภาษาต่างประเทศปะปนในภาษาไทยอย่างนี้เป็นต้นมีบริการส่งแฟกซ์แก่ลูกค้าฟรีอย่างเงี้ยส่งส่งเอกสารออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเปลี่ยนคำตรงนี้ไปคะแนนสอบ midterm เห็นไหม midterm ที่ก็คือคะแนนสอบกลางภาคก็ต้องเขียนเลยคะแนนสอบกลางภาคเราไม่ใช้คำภาษาอังกฤษมาปนภาษาไทยถ้าเรามีภาษาไทยอยู่แล้วนะครับหรือเขียนถ้อยคำที่เป็นคำอ่าถ้อยคำหลายคำที่เราใช้พูดเยอะแยะโอ้โหจมจมไปเลยเย่อะไรแย่อะไรจมไปเลยแย่อะไรเนี่ยอะไรเป็นต้นเป็นคำพูดที่เราใช้พูดอยู่นะครับหรือใช้สำนวนเปรียบเทียบหรือเรียกอย่างว่าคำแสลงอันนี้ก็เพเวลาเป็นภาษาเขียนแล้วใช้ไม่ได้ยิ่งคำว่าชักดาบชักดาบคือไม่ไม่จ่ายเงินใช่ไหมลูกพลิกล็อกอย่างเงี้ยนะครับแปลว่า กลับตาลปัตรแปลว่าเปลี่ยนไปในทางดีไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะก็ของครูก็ประมาณนี้ภาษาพูดภาษาเขียนนะครับเดี๋ยวคาบหน้าพอเรามาเรียนกันครูจะสอนการวิเคราะห์และให้ทำเป็นแบบทดสอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันแล้วก็จะสอบเก็บคะแนนท้ายคาบเลยดังนั้นนักเรียนต้องต้องตั้งใจฟังนะครับแล้วทำทำแล้วสอบเก็บเลยมันมีคะแนนอยู่ห้าคะแนนมั้งถ้าจำไม่ผิดภาษาพูดภาษาเขียนนะครับอ่ะในคาบนี้ก็ให้แค่นักเรียนฟังเนี่ยแปดนาทีนะจะฟังจนถึงตรงนี้ถ้าใครฟังถึงตรงนี้นะครับนักเรียนก็อ่า ถ่ายรูปนะครับตอนกำลังนั่งดูคลิปเนี่ยส่งมาให้ครูด้วยนะครับแต่ส่งเข้าอัลบั้มออนไลน์อะไรก็ได้อัลบั้มเดิมก็ได้นะครับส่งเข้าอัลบั้มเดิมที่เป็นการอัลบั้มที่ส่งรูปอยู่ตลอดนะอัลบั้มนั้นก็ได้เดี๋ยวครูไปดึงรูปเองนะครับอ่ะวันนี้แค่นี้ครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะที่เหตุผลที่ทำไมครูยังไม่ไปเยอะเดี๋ยวเรารอเพื่อนไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ